Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Okay, Hmm. give life to magic, not magic to life. One can, the more your fear grows, the smaller.

Give life to magic, not magic to life. When I see that, I'm to Let's see who has the last laugh. Enemy reached level four.

แค่นันหรแค่นั้นหรอแล่แนกํากลังไปแด,ด้สิ่งนั้ไปย่างไปย่ง Yang masih, yang masih. Sekentar saja. Pompang Wow. nhiều con đúng không? Would you like to have a drink with me? my god. Yeah. Yeah. Yeah.

ก่อนกลับไปนะอะไรอ่ะเรียบร <_ D> ้อยต้นเกมมาอย่างดีเลทเกมมาจาก,กเลทอืี่

สิตั้งแอบเยมีคนห้าวแล้วนึง่งใส่ำมาแล้วคนเดียวละมีคนเดียวละ

ด so ันป้อมดันป้อมมีเก่งเหรอมีเก่งเหรอวิ่งเป็นหนูท่อเลยรังไวารังไวายไหนเป็นจากจากฮาร์ดแบทไหมฮาร์ดแบทไหม ไปแล้วมีอยู่แล้วเก็บมาใช้กระชูเลยช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ๊ะ <c oughs> อยู่ท่อไม่มีใครมาเลยไปเรื่อยไปด้วยีเยอะจัง,อย,งอย่างมีกระต่ายทข้งดีกว่ามัน <magic>, มันตีหลอดอะนะข้างล่างก็แน่นด้านล่าง อู oh ้ไม่ชูโดนชูเล่นยันได้ตื่นที่หวัวต้อมหวัวต้อมแย่ yeah, จัง Your fear grows, the smaller you become. Goodbye. An enemy has been

The more your fear grows, the smaller you become. Yeah. at all. out. Oh, I know I know. I know. Not now Not cool.

มันต้องหนีมาทางนี้ถ้ามันรอดไม่รอดโอ้ฮหฮึฮึ้อฮึ ไม่มีใครช่วยดันอยู่พี่อะพี่แข้งน้อยหน่อยไอตัวนั้นมันแข็งมึนถึกมากเลย่ไม นนหลอกมานี่ไหนนั่นั่งดีก่เจ็บมากเลยไอ้นี่มาทำอะไรตลอดชั้นดู một năm team destroyed a turret nah, What, What? ទូទៅតាយជីជី